ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีช่างมือใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปของ ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม วันนี้ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะพามาทำการ ตรวจ เช็ค แล้วก็ซ่อมเครื่อง พวกเขาเรียกว่า DVD VCD MPEG หรือว่าเป็น DVD ติดรถยนต์ครับผม รุ่นนี้จะมีจอ LED จอ LED ด้วยนะครับตรงนี้ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า1ดินครับผม1ดิน ถ้าเป็นจอใหญ่ๆจะเรียกว่า2ดิน อาการของมันก็คือ ยังไงล่ะ น่าจะเปิดไม่ติดอ่ะ ลูกค้าบอกว่า ยังไง ลูกค้าไปต่อเอง ลูกค้าบอกเอาไปต่อเองแล้วทำให้ เกิดการช็อต เพราะว่า ไอ เสียบสายไอ้สายตัวเนี้ยต่อผิด ต่อบวกเป็นลบ ต่อลบเป็นบวกไง ก็เลยทำให้เกิดการช็อต ทำให้ไฟจ่ายเข้าผิดขั้วก็เลยทำให้ช็อตเกิดการช็อตทันที เราก็มาทำการทดสอบแล้วก็ ดูว่าไอ้ตัว CD นะมันมีอะไรมั่ง ว่าต้องเช็คจุดไหน เช็คยังไงครับผม ก็มาเริ่มกันเลยครับผมว่า จะเช็คยังไง ทำยังไงต่อไป โอเคครับ ก็เริ่มป้อนไฟกันเลยครับผม ก่อนจะป้อนไฟแล้วก็ก่อนที่จะป้อนไฟแล้วก็มาวัดตรงนี้ก่อน ว่า จุดเริ่มต้นที่จะทำการเช็ควัดตรงนี้ก่อนว่า มันช็อตแบบไหน ตัวนี้ก็ ใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ตั้งที่คูณ 1 R คูณ 1 นะครับ น่าจะเห็นนะครับ เห็นมันขึ้นอยู่นะครับ R คูณ 1 นะครับผม แล้วก็มาวัด วัดดูว่าไอ้ตรง ขั้วบวกขั้วลบเนี่ย มันถึงกันไหมปกติมันจะไม่ถึงกันมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับผม วัด เอาสีดำ เอา รวมกันเลยก็ได้ครับสีแดงกับสีเหลืองอะรวมกันเลยก็ได้ แดงเหลืองรวมกันนะครับแล้วก็สีดำลบ วัดยังไงก็ได้ครับผมปึ๊บ ไม่ขึ้น พอวัดสลับปุ๊บ ครับ มันช็อตถึงกันไหมเอางั้นเอาสีแดงก่อน แดงดำ มันขึ้น ไม่ขึ้น เอาสีดำสีเหลือง นี้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น แป๊บนึงครับ ก็ไม่ขึ้นสักเส้นนะครับผมสลับก็ไม่ขึ้นก็แสดงว่า ปกติมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ เพราะว่ามันมีไดโอดกั้น เราจิ้มอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็มาตรงนี้ ไม่ขึ้นเลยครับ จิ้มสลับปุ๊บ อันนี้ สลับปุ๊บ ไม่ขึ้นมิเตอร์ก็ไม่กระเดกกระดกขึ้นกระดกกระเดกขึ้น สลับปุ๊บนะเรามาแกะกันเลยครับ ว่ามันมีอะไรเสีย ปกติมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับผม ครับ หาไขควงเล็กๆก่อน แกะกันเลย หาที่วาง แล้วก็แกะไอ้นี่ด้วยนะครับ DVD ชุด DVD แกะออกให้หมด ข้างล่างด้วยมันจะมีน็อตตรงนี้ข้างล่างอีก ผมใช้ ไขควงเล็กนะครับเบอร์เล็ก ครับงัดขึ้นมา ปึ๊บ แล้วก็ แกะไอ้ตรงสายแพร จะมีสายแพรครับผม ตรงสายแพรแล้วก็เขี่ยตรงข้างๆนะครับ นี่ครับ ก็ดึงออกมาเลย เพราะว่าเวลาเอาเข้าเราก็บีบเข้า ออกก็เขี่ยข้างๆ ให้มันเสมอกัน ตัวนี้เหมือนกันครับ เขี่ยข้างๆ ดึงออกเลย เขี่ยข้างๆก็ดึงออกเลยครับ ไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนครับผม ต่อไปเราก็มาแกะ อย่าเพิ่งแกะก่อนอื่นเรามาวัดตรงนี้ก่อนครับผม วัดไดโอดก่อนตรงนี้ เห็นไหมครับไดโอดมันจะมีไดโอด นะ ง่ายๆเราแกะดีกว่าเนาะ ตรงนี้ออก เอาออกเหมือนเดิมแล้วก็ดึงออก แกะเลยครับ น็อตยาว เดี๋ยวเราซ่อมเสร็จแล้วค่อยมาทดสอบดู ประมาณ แกะตรงไหนอีก เล็บ ข้างๆออกแล้ว อะไรอ๋อนี่ไง ตรงนี้ ต้องบิดออก มันดึงออกมาไม่ได้ มันติดล็อกตรงนี้ครับ ติดล็อกตรงนี้ นี่จะมีล็อก มีล็อกตรงนี้ครับผม จะเป็นล็อกแล้วก็ล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆสไลด์ออก ครีมจับ บิดก่อนครับ บิดก่อนนี่ไงออกมาแล้วบิดแล้วก็ออกเลยครับผม บัดกรีสายสีแดงออกเป็นไม้ รู้สึกเขียนว่าไม้ ไปไว้ก่อน ก็มา ตรงนี้ครับผมซ่อมตรงนี้ต่อ
แล้วบ่แล้ววันนี้ตรวจแล้ววันนี้
ครับผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนะก็มาวัดไดโอดก่อนอื่นก็วัดไดโอดตรงนี้ครับผม เห็นไหมพอจะเห็นไหมครับผม ไดโอดตรงนี้ครับผมมันจะมีทุกรุ่น2ดิน1ดินมีหมดครับไดโอดตรงนี้ ตรงนี้ครับผม ครับ นี่เป็นไดโอดนี่เป็นไดโอดไดโอดตัวนี้ไดโอด กันไฟย้อนหรือว่าการ กัน ที่เราต่อกับขั้วนะครับต่อผิดขั้วนี่ตรงนี้ แนวทางนี้เป็นบวก มาตรงนี้ มาจุดนี้จะเป็นฟิวส์ตรงนี้นี่ฟิวส์มันขาดแล้วนะครับนี่ก็ไดโอด ขั้วของไดโอดฝั่งนี้เป็นขั้วบวก ฝั่งนี้เป็นขั้วลบฝั่งที่ลง ground นี่ ตรงนี้ ฝั่งนี้เป็น C ขั้วบวกนี่ขั้วลบ ส่วนมากไดโอดจะขาดครับผมเดี๋ยวจะวัดให้ดู ขาดไม่ขาด ไม่ใช่ขาดครับช็อตไดโอดจะช็อต แบบ ถึงกันเลยครับผม วัดให้ดูครับ นี้ นี่ครับผม ขั้วของมันเห็นไหม สลับขั้วปุ๊บเห็นไหม ถึงกันเลยแสดงว่า แล้วลองเปลี่ยนไดโอดกับ ฟิวดูครับผม ถอด ปกติถ้าฟิวไม่ขาด เราวัดตรงบวกกับลบ บวก เราวัดเส้นนี้มันจะถึงกันเลยนะครับเส้นสีเหลืองสีแดงนี่กับลบนี่เทียบลบนี่มันจะถึงกันเลยนะครับผมเพราะว่าฟิวมันขาดมันเลยไม่ถึงกัน แล้วก็ต้องเปลี่ยนฟิวด้วย หลุดแล้วนะครับผม วัดดูนะครับ ขาดจริงหรือเปล่า ปึ๊บขึ้นเลยขึ้นเต็ม speed เลย เต็ม max ถ้าเต็ม max ขนาดนี้คือไม่ใช่ขาดครับช็อตแน่นอน ไม่ใช่มันขาดมันช็อต หามาใส่ ผมมีในซีดีเยอะแยะครับ ซีดีเก่า เอามาใส่ได้ ฟิวงัดฟิวออกก่อน ฟิว15 แอมป์ ฟิว15 แอมป์ขาด ได้มาแล้วครับผม นี่ตัวเก่า ตัวเก่านี่ตัวใหม่ วัดกันเลยครับ ตัวใหม่ จับไว้ก่อน จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ฝั่งนี้ต้องขึ้นขึ้นจะไม่ขึ้นเต็ม speed นะครับจะอยู่ประมาณ3 โอห์ม3 โอห์มปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ตรงนี้จะขึ้นทั้ง ขึ้นเต็ม speed เลย เต็ม skill ช็อต ก็มาใส่กันครับผม ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ได้ ใส่กันครับ ว่ามันจะทำงานได้ไหม ขัดไอ้นี่ก่อน ขัดขา ไอ้ รูดตะกั่วออกก่อน มีตะกั่วติดเยอะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ไอ้เป็นขีดๆนี่ เป็นลูกศรเห็นไหม เห็นไหมครับ เป็นลูกศร <coughs> น่าจะเห็นนะครับ เห็นไหม จะเป็นขีดลูกศรตรงนี้ อันนี้ฝั่งลบ เอ้ย อันนี้จริงๆ อันนี้ฝั่งนี้ลบออก อันนี้บวกออก บวกออก อันนี้ลบออก แล้วก็ใส่ลูกศรตามหัว ไอ้ตรงที่เป็นขีดขีดขาวๆ เราไปใส่ฝั่งลบออก ก็ฝั่งบวกออก ฝั่งบวกออกที่เป็นขีดเส้น ตามนี้ครับ <coughs> บางท่านอาจจะไม่เข้าใจ ก็เลยต้องบอกนิดนึงครับผม ต้องงอก่อน เพราะว่าไดโอดมัน มาไม่เหมือนกัน ใส่ยาก ทางนี้ดู ใส่ให้รูมันในหลวมๆก่อนนะครับ รูมันฟิต รูมันฟิตอยู่ โอเคครับ ได้หลวมแล้ว โอเคครับกระบัดกรีเลย กรี โอเคครับเรียบร้อย ส่วนฟิวเดี๋ยวไปหาฟิวก่อนนะครับ ใส่ฟิวดูครับฟิว ใส่แล้วก็ลองป้อนไฟ จะวัดให้ดูนะครับมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างส่วนมาก ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ขึ้นฝั่งนี้ สลับ เห็นไหม
มันแหลก
ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอันนี้ขึ้นนิดเดียว มันขึ้นนิดเดียวครับ
มันแล้วแต่กูมันบ่มีคนสิไปหา
ขึ้นทำไมมันขึ้นปกติจะไม่ขึ้นนะครับ
ใส่
มีอะไรช็อตอยู่ จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง แต่ก็ทดสอบดูก่อน มันอาจจะขึ้นนิดเดียวตัวนี้มันเป็นตัวรุ่นใหม่แต่ตัวรุ่นเก่ามันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับ สวิงขึ้นแล้วก็ลดลง
มันบ่ได้ไอ้
เดี๋ยวจ่ายไฟดูก่อนครับผมมันเป็นยังไง ใส่ตัวนี้เลย ใส่ ก็ได้ประกอบ เข้าแล้วนะครับผม ประกอบแล้ว อาการไฟไม่เข้า ก็คืออาจจะช็อต ไดโอดช็อต ก็เช็คตามที่ผมบอกนะครับ โอเคครับ <coughs> ตรงนี้ก็ใส่คืนที่เดิม บิดตรงนี้ไปเหมือนเดิม ตรงนี้ก็บิด คืน คืนที่เดิม ก็มาต่อดูครับผม ผมก็ต่อผ่านโหลดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิด <coughs> อันนี้คีบตรงนี้แล้วนะครับ มาดูกันเลยลุ้นกันเลย ผ่านไหม ครับผม ไฟบวก แล้วก็คีบตรงนี้เหลืองกับ แดงนะครับคีบขึ้นไปปุ๊บ คีบไปแล้วนะครับผมเปิดปุ๊บ ไม่ติด คีบไปแล้วนะครับผม เปิดปุ๊บ คีบใหม่เมื่อกี้มันคีบไม่ติดติดแล้วเห็นไหมครับผม ติดแล้ว ต่อลำโพงก่อนสิ ใช้ได้ไหม อ๋อตัวนี้เขาใช้ติดตั้งกับ power รถยนต์นี่เขาจะเสียบเอาพุทตรงนี้ ถ้าติดแล้วก็คงน่าจะได้เพราะว่ามันไม่ได้ช็อต IC ขยายอันนี้เป็น IC ขยาย ตรงนี้ครับผม IC ขยาย ติดแล้วนี่ทำงานได้ละเปิดได้ปกติ ตัวเลขขึ้น มีบลูทูธด้วยนะตัวนี้ น่าจะมีบลูทูธนะ เลือก AUX in แล้วเลือก Radio อ๋อตัวนี้ไม่มีบลูทูธ มี AUX in โอเคครับผม <coughs> การ DVD ติดรถยนต์นะครับผม1ดิน <coughs> แบบมีจอ LED ก็อาการเปิดไม่ติดครับผม ลูกค้าน่าจะ เขาบอกว่าลูกค้าบอกว่าสลับขั้วบวกขั้วลบ ติดตั้งไปติดตั้งเองก็เลยทำให้ ไดโอด ช็อตไป1ตัวครับผม ก็คงไม่มีอะไรมากคง ส่วนเรื่องเสียงนี่ก็ คงไม่เสียหรอกเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปลองอีกทีนึงกับรถของลูกค้า เพราะว่า ลูกค้าพรุ่งนี้จะเอามาติดตั้งครับผม คงต้องจบคลิป แนวทางการตรวจเช็คซ่อม DVD ติดรถยนต์เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม